มาดูกิจกรรม พยาบาลชวนวิ่งที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะเพื่อสุขภาพค่ะงานนี้ จังหวัดภูเก็ตมีการจัดกิจกรรมพยาบาลชวนวิ่งนะคะ Southern Nurse Run for Well-being 2025 เนื่องในวันพยาบาลสากล ส่งเสริมสุขภาพประชาชนสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพยาบาลและชุมชนค่ะ วันนี้ 18 พฤษภาคม 2568 ที่สวนสาธารณสะพานหินจังหวัดภูเก็ต ชมรมพยาบาลจังหวัดภูเก็ตมีการจัดกิจกรรมพยาบาลชวนวิ่งนะคะ Southern Nurse Run for Well-being 2025 เนื่องในวันพยาบาลสากล วันพยาบาลสากลคือ 12 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ งานนี้มีนายโสพลสุวรรณรัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดกิจกรรม มีนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชน บุคลากรสาธารณสุขสหสาขาวิชาชีพ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 600 คนค่ะ
กิจกรรมดังกล่าวค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพเชิงรุก และสร้างการรับรู้ถึงบทบาทของพยาบาล ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในระดับชุมชนค่ะ โดยมีกิจกรรมหลักค่ะ คือการแข่งขันวิ่งระยะทาง 3.5 กิโลเมตร พร้อมมอบโล่รางวัลแก่ผู้เข้าเส้นชัยอันดับ 1-3 นะคะ แบ่งเป็นประเภทชายและหญิงรวมถึงกิจกรรมตรวจสุขภาพเบื้องต้น ได้แก่การวัดความดันโลหิต การประเมินค่าดัชนีมวลกาย การให้คำแนะนำโภชนาการด้านการนับค่าโบไฮเดรตนะคะ และก็การตรวจสุขภาพจิตเบื้องต้นค่ะ นางกฤตพรเมืองพร้อมนะคะ ประธานชมรมพยาบาลภูเก็ต เปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ มุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีแก่พี่น้องประชาชน และเป็นเวทีในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรพยาบาลกับประชาชนในชุมชน อันจะนำไปสู่การพัฒนาระบบสุขภาพในระดับท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นความสำเร็จในการส่งเสริมการมีสุขภาพดีของคนภูเก็ต และสะท้อนให้เห็นถึงพลังความร่วมมือของภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ค่ะน่าสนใจค่ะก็เป็นกิจกรรมวันพยาบาลสากล ก็ถือว่าจัดอย่างแพร่หลาย แต่บรรยากาศที่หยิบมาให้ชมวันนี้ของจังหวัดภูเก็ต จะเห็นได้ว่าก่อนการวิ่งก็มีการ warm up
warm up กันก่อน
กันก่อนแอโรบิกนะคะ ก็ได้เริ่มวิ่งกันก็สร้างความสุขทางด้านของร่างกาย การเริ่มต้นออกกำลังกายอาจจะยากนะคะ แต่ว่าเวลาเราได้ออกกำลังกายแล้วมันก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา
มีความสุขใช่แล้วค่ะ
ใช่สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงด้วย ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ